สวัสดีค่ะ Sirichai Fabric นะคะ ไอเดียงานผ้าวันนี้ต้าจะมาสอนทำกระเป๋าสไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะ เป็นกระเป๋าผ้าใบเล็กๆนะคะ มัดปมแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ จะใช้ผ้าทั้งหมดสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนด้านนอกเนี่ยต้าจะใช้เป็นผ้าคอตตอนลายดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นส่วนของซับในค่ะ ก็จะใช้เป็นผ้าเคปทวินสีชมพูแบบนี้ค่ะ กระดาษขนาด เอ สาม ค่ะ สำหรับทำแพทเทิร์นค่ะ กรรไกร ปากกา ไม้บรรทัด ปากกาเขียนผ้า และเข็มหมุดค่ะ ไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำส่วนของแพทเทิร์นกันค่ะ เริ่มจากนำกระดาษขนาด เอ สาม นะคะ มาพับครึ่งค่ะ พอพับครึ่งแบบนี้นะคะ เราจะมาวัดส่วนของสายกระเป๋ากันค่ะ เริ่มจากวัดความยาวนะคะ ตั้งแต่จุดนี้ลงมากลางชิ้นงานนะคะ ประมาณ สิบแปด เซนนะคะ แล้วก็จากเส้นพับค่ะ ขึ้นไปนะคะ ประมาณ สี่จุดห้า เซนค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำส่วนของสายอีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะ วัดลงมาประมาณ สองจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็วัดทางด้านนี้อีก สิบแปด เซนเท่ากันค่ะ แล้วก็ลากเส้นเลยค่ะ ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาทำส่วนของเส้นโค้งนะคะ ของมุมชิ้นงานค่ะ เราจะใช้วัตถุที่มีทรงกลมนะคะ ในการทาบเพื่อลากเส้นนะคะ ต้าก็จะแนะนำสำหรับคนที่มีไม้ไม่มีไม้บรรทัด ทำเส้นโค้งนะคะ ก็จะใช้เป็นหลอดด้ายแทนได้ค่ะ วางหลอดด้ายนะคะ ให้อยู่ในมุมระหว่างมุมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลากเส้นได้เลยค่ะ เพื่อทำเส้นโค้งนะคะทำทั้งสองด้านเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำกรรไกรค่ะมาตัดตามเส้นได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำส่วนของตัวทรงกระเป๋ากันนะคะ สำหรับคนที่มีไม้บรรทัดโค้งเนี่ยค่ะ แล้วก็จะง่ายหน่อยเนาะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีนะคะ เราเป็นมือใหม่เนี่ย เราก็จะใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ ต้าจะเริ่มวัด วัดลงมานะคะ จากตัวหู เอ่อ จากตัวสายกระเป๋าค่ะ ลงมาประมาณ แปด เซนค่ะ แล้วก็ใช้ปากกานะคะ มาร์กจุดเอาไว้ ต่อมาค่ะ แล้วก็จะมาวัดส่วนของส่วน เอ่อ ก้นกระเป๋านะคะ เข้ามาประมาณ แปด เซนเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะ ลากเส้นที่เรามาร์กเอาไว้เนี่ยค่ะ มาชนกันเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะวาดส่วนโค้งนะคะ ของส่วนนี้ค่ะ โดยมอง ต่อมานะคะ เมื่อได้เส้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ปากกานะคะ ค่อยๆลากเส้นโค้งค่ะ แต่ขออนุญาตกลับด้านนิดนึงนะคะ ไม่ถนัด นี่ค่ะ ลากเส้นโค้งของกระเป๋าแบบนี้เลยค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะนำกรรไกรค่ะ มาตัดส่วน ส่วนโค้งนี้ได้เลยค่ะเท่านี้นะคะ เราก็จะได้แพทเทิร์นเรียบร้อยแล้วนะคะ กางออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะขั้นตอนสุดท้ายของการทำแพทเทิร์นนะคะ ต้าจะวัดจากสายกระเป๋าลงมาด้านนี้นะคะ ประมาณ เก้า เซนค่ะ ก็ลากเส้นเลยค่ะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดออกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้แพทเทิร์นของกระเป๋าผ้าสไตล์ญี่ปุ่นกันแล้วค่ะ ไปชมวิธีการเย็บได้เลยค่ะ เมื่อเรา วางผ้าเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำตัวแพทเทิร์นค่ะ มาวางทับลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะนำปากกาเขียนผ้านะคะ มาลากเส้นทับลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็ตัดออกมาได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่นำไปตัดแล้วก็จะได้ออกมาชิ้นงานแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าที่เราต้องพับด้านผิดประกบเข้าหากันแล้วตัดนะคะ เพื่อที่จะให้ชิ้นงานค่ะ ออกมาเป็นหูคนละฝั่งแบบนี้ค่ะ พอเวลาที่เรามานำประกบกันแล้วเนี่ย จะได้ออกมาเป็นกระเป๋าสไตล์ญี่ปุ่นอย่างที่เราต้องการนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะนำทั้งสองชิ้นเนี่ยค่ะมาประกบกันนะคะ หันด้านถูกของผ้าทับกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำเข็มหมุดนะคะ มากัดให้รอบชิ้นงานเลยค่ะ ค่ะ พอกัดเข็มหมุดเสร็จแล้วเราก็จะนำไปเย็บเลยนะคะ เราจะเย็บตั้งแต่ขอบด้านนี้นะคะ มาถึงก้นกระเป๋าแล้วก็ มาถึงขอบผ้าด้านนี้เลยค่ะ โดยที่จะให้ตะเข็บห่างจากชายผ้านะคะ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนค่ะ หลังจากที่นำไปเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนของซับในนะคะ ก็ทำเหมือนกันกับชิ้นของด้านนอกเลยค่ะ อันนี้ต้าทำเตรียมไว้แล้วก็คือนำตัวซับในเนี่ยค่ะ มาประกบด้านถูกเข้าหากันนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดค่ะยึดเข้าไว้ด้วยกันแบบนี้ แต่สิ่งที่จะเพิ่มเติมสำหรับส่วนของซับในนะคะ เราจะเว้นช่องสำหรับกลับด้านผ้านะคะ ก็จะเว้นเอาไว้ประมาณ ห้าถึงหก เซนค่ะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็เย็บในลักษณะเดียวกันกับส่วนของด้านนอกค่ะ อย่าลืมย้ำหัวท้ายของตะเข็บด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเรากลับด้านผ้าชิ้นงานจะไม่ตะเข็บแตกออกมาค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานำสองทั้งสองส่วนนี้ไปเย็บให้ติดกันนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาเก็บส่วนเกินของขอบผ้าที่เรา เย็บนะคะ ก็ไม่ต้อง เนียบมากก็ได้ค่ะ ก็คือให้เก็บแค่พอที่ว่าเวลาเรากลับด้านผ้าเนี่ยจะมันจะไม่รวมกันเป็นสันนะคะ แล้วก็ตัดออกพอประมาณค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะกลับผ้าชิ้นด้านนอกนะคะ กลับด้านถูกออกมาได้เลยค่ะ ค่ะ พอกลับด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะนำส่วนของด้านนอกอันนี้ค่ะ ใส่เข้าไปด้านในในส่วนของซับในค่ะ โดยที่ส่วนของซับในเนี่ยเราจะไม่กลับด้านผ้าออกนะคะ วิธีการใส่ก็คือเราจะดูที่สายกระเป๋าค่ะ ใช้ด้านที่สายกระเป๋าเท่ากันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ นำใส่เข้าไปด้านในเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะจับ ตัวตะเข็บของชิ้นงานนะคะ ให้ชนกันค่ะ แบบนี้ค่ะ จับตะเข็บให้ตรงกันทั้งสองด้านเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็จะจัด ส่วนของตัวกระเป๋านะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ จัดสายของแต่ละด้านนะคะ ให้เท่ากันค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะนำเข็มหมุดนะคะ กัด ส่วนของสายกระเป๋าของทางด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ แบบนี้นะคะ ให้ ตรงกันค่ะ ก็ลื่นเลยค่ะ จับให้ผ้าทั้งสองชิ้น อยู่ในตำแหน่งที่ ตรงกันแบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ พอกัดเข็มหมุดเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำส่วนของสายกระเป๋ากันค่ะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัดนะคะกับปากกาเขียนผ้าค่ะ วัดตัวขอบทางขอบทางซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ขอบของสายกระเป๋าเนี่ย ลงมาประมาณสี่เซนค่ะ เราจะทำสัญลักษณ์ไว้ว่าเราจะเย็บถึงแค่ส่วนนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของด้านนี้เนี่ยเราก็จะเย็บแค่จากตรงนี้ถึงตรงนี้ แล้วก็บริเวณปากกระเป๋าถึงตรงนี้ แล้วก็จากสายกระเป๋าตรงนี้ถึงตัวกระเป๋าตรงนี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่นำตัวสายกระเป๋าไปเย็บก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำกรรไกรอันเล็กอย่างเงี้ยค่ะ มาตัดขลิบบริเวณรอยโค้งแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เวลากลับด้านผ้าออกมาแล้ว เป็นรอยโค้งที่สวยงามนะคะ ไม่มีผ้ารั้งอยู่ ก็ระวังจะโดนตัวตะเข็บด้วยนะคะ ค่อยๆตัดค่ะส่วนนี้ก็คือทำรอบๆชิ้นงานเลยนะคะ ที่เป็นรอยโค้งๆแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมากลับด้านผ้ากันค่ะ เราจะกลับด้านเอาผ้าด้านนอกออกนะคะ ในช่องที่เราเว้นเอาไว้แบบนี้ค่ะ ก็ดึงส่วนด้านนอกออกมาได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาเย็บปิดช่องที่เราเว้นเอาไว้สำหรับกลับด้านผ้านะคะ ก็คือให้พับชายผ้าเข้าไปด้านในแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ในการ ปิดช่อง เย็บผ้า เอ่อ ช่องกลับด้านผ้านะคะ โอเค เมื่อได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปเย็บปิดช่องเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำส่วนของซับในเนี่ยค่ะ ยัดกลับเข้าไปในตัวกระเป๋าเลยค่ะ จัดทรงกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาทำส่วนของสายกระเป๋ากันนะคะ เราจะนำตัวผ้าด้านในนะคะ หันด้านถูกแบบนี้ค่ะ มาประกบกันนะคะ ประกบให้เท่ากันเลยนะคะ แล้วก็เราจะใช้เข็มหมุดค่ะในการช่วยยึดผ้าไว้ กัดเข็มหมุดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อมาก็เราจะนำส่วนของด้านนอกอะค่ะ พลิกแบบนี้นะคะ หัน หันด้านถูกชนกันแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้อาจจะยากสักนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆจับเอาค่ะ ใช้เข็มหมุดช่วยกัดเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปเย็บให้ติดกันเลยค่ะ หลังจากที่นำไปเย็บเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะมากลับด้านเลยค่ะ พลิก พลิกด้านแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาเย็บปิดตัวชายผ้าที่เราเย็บเมื่อกี้นะคะ ก็จะพับเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ นำเข็มหมุดค่ะ ขัดเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับตะเข็บให้ตรงกันนะคะ พับพับชายผ้าเข้าด้านในแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับตะเข็บให้ตรงกันนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดไว้เลย ได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไปเย็บทั้งขอบบนขอบล่างเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เรานำสายกระเป๋าไปเย็บนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ วิธีการปิดกระเป๋านะคะ เราจะนำส่วนของสายด้านยาวเนี่ยค่ะ สอดกลับเข้าไปในช่องเล็กนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้เป็นกระเป๋าผ้าสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่าใช้แบบนี้เลยค่ะ ไปลองทำตามกันดูนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ต้าจะขอฝากให้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ